อ่าทุกคนฮะ วันนี้ผมจะมาฟาร์ม เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ขอโทษครับขออภัย วันนี้ผมจะมาสอนหาจุดลับทั้งหมดในโลกหนึ่งนะครับ ไปเริ่มกันเลยขอผมขอกินผลทรายก่อนผลมืดมันบินไม่ได้ขี้เกียจขับเรือ อ่ากินเลย อ่าไปฟาร์มม้าเกิดนะ อาจจะนานหน่อยใครใครรีบก็ข้ามไปก่อนได้นะ อ่ะ ผมอาจจะฟาร์มม้านานหน่อยมันต้อง ใช้ม้าสิบห้านะ ไป ไปยาวๆ อ่ะฟาร์มไปเลยนะ เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปทีละคลิปทีละคลิป พอดีอ่ะไม่รู้อะ จำเสียงตัวเองไม่ได้ เสียงอาจจะเปลี่ยนนะฮะ ฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปเลย อ่า อาจจะมีเสียงเคาะอะไรนะครับ ผมมาเคาะเองฮะ เอาฟาร์มไปเลยนะ ใกล้เสร็จแล้ว มาสิบสามแล้ว โอ้แล้วแม่ง แย่งเด็กใหม่แม่งดิ แย่งผู้เล่นใหม่แม่งดิ ถ้าผู้เล่นใหม่มาดูคลิปนี้แม่ง สะเทือนใจแน่ไอ้เหี้ย โอ้ขอโทษครับ พอดีคำหยาบครับผมขออภัยครับขอโทษครับ อ่ามาสิบห้าแล้วนะ ไป ไปจุดลับแรกอยู่ที่เกาะกลางนะครับ ไปเลยครับ อ่ามึงชื่อแกม อ่าไปเกาะกลางเลยนะ ไปไปปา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  แม่งบนซ้ายบินช้า ชิปเลยผล ทรายบินช้าชิปเลย ชออีบอชิพออายอหายอ่ะ ผลซ้ายแม่งบินโคตรช้า อ่ะเข้าบ้านนี้มานะ มันจะมี เอ็น พี ซี ไปโลกสองและนี่คือเปลี่ยนฮาคีนะ สมมติผมเอาฮาคีหนึ่งมันก็จะเต็มหนึ่งแขนแบบนี้นะดูนะ นี่ แล้วถ้าผม เอาฮาคีเลเวลศูนย์มันก็จะแบบนี้เป็นครึ่งแขนนะ ครึ่งแขนแบบนี้ เนี่ยดู แล้วไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนั้นคือทำดาบยูรุ วี สองนะ อ่าปา ไปจุดลับต่อไป อยู่ที่เกาะโจรสลัดนะ อย่างแรกก็ไป เข้าอันเนี้ยจะกระโดดเข้าหรือเข้าประตูก็ได้ อันนี้คือขายขาดำซันจิ ก็คือมันจะใช้ประมาณแสนห้านะ อ่าไปจุดลับต่อไปเลย ก็จะเป็นเกาะไอ้นี่ เกาะอะไรวะ เออ ใช่เกาะแมกมานั่นแหละ เกาะแมกมา จุดลับนี้ก็คือมันจะหายากหน่อย ก็คือเราต้องอ้อมบ้านอันนี้มา ใช่ปะ และเราก็ต้องหาประตูลับอะ ยืนทับกับกำแพงไว้อะ มัน มันจะมีที่หนึ่งที่เข้าไปได้อะ อืม อันนี้ผมก็ทาผาอยู่นะ ไม่รู้มันอยู่ไหน ไป ไป อยู่ไหนวะ เอาเจอแล้ว จะไอโครงกระดูกนี้จะขายดาบบูนะ ราคาเจ็ดแสนห้า ราคาเจ็ดแสนห้านะ อ่ะ ไปจุดลับต่อไป อยู่ที่ เกาะหิมะ ก็คือ เอ่อ ลุง อันนี้ลุงเลลลี่นะ เขาจะขายไอ้นี่ ฮาคิ แล้วก็แอร์จัม แล้วก็แฟตสเต็ป ส่วนไอ้คนเนี้ยก็ สีฮาคิ ถ้าสี สองอันเนี้ยก็จะ quest เท่านั้นอยู่ที่โลกสาม อ่า แล้วก็ไป ออกจากที่นี่ไป ไปจุดลับต่อไป อ่า อยู่ที่เกาะทะเลทรายนะ อ่า ตรงที่ผม ผมใส่ skill ไปไปเก็บกล่องนะ แล้วก็เดินไปทางมันจะคดเคี้ยวนิดนึงอ่ะ อันนี้ผมเดินผิด ทางมันจะคดเคี้ยวนิดนึงนะ <sighs> พูดจนแสบคอละ อ่ะ มันต้องมีพลังดาบสามร้อยขึ้นไปจะขายดาบมีฮอกนะ หมวกดาบใช้ ประมาณน่าจะแสนห้านะ ลงไปเลยลงไปเลย เสร็จแล้วอ่ะ อ่ะไปเตรียมไปจุดลับต่อไปนะ อ่ะ ไปจุดลับต่อไปกัน อยู่ที่เกาะสกาย อันนี้จะขายหมัดสายฟ้า วี หนึ่ง นะ ราคาห้าแสนก็ถือว่าเยอะอยู่ ต่อไปก็อยู่ที่เกาะสกายนั่นแหละ แต่อยู่ชั้นนี้ อ่ะ ก็กระโดดขึ้นไปเลย แล้วมันก็มีจะมี God Enel มันจะขายไอ้อะไรวะที่อยู่บนหัว God Enel ราคาห้าแสนนะ อ่ะไปจุดลับต่อไปโคตรเร็วเลย ก็จะอยู่ข้างบนเกาะลอยฟ้านะ จุดลับต่อไปนะครับ อ่า เก็บกล่องก่อน ไม่รู้เก็บเพื่อ จุดลับต่อไปจะอยู่บนนี้ ไม่ใช่บนนี้หรอก อยู่ชั้นบนสุดเลย อ่า ไปกันเลยนะ เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อ่า เออ ไม่ได้เปลี่ยนหรอกทำเองฮะ พอออกมาจากเกาะนั้นแล้วมาเกาะที่สูงที่สุดใช่ปะ ก็เดินตามไม้ไปเลย เดินตาม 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 จะบินตามหรือเดินตามก็ได้นะ ไปเลย ใกล้จบคลิปละ อ่ะก็บินไปตรงไอ้นี่นะ ตรงหอคอยอะไรเนี่ย ที่ขายฮาคิสังเกตข้างบน ก็เข้ามาแล้วก็ใช้อะไรก็ได้พังประตูไปอะ มันจะมีกล่องทั้งหมดแปดกล่องนะ แต่มีคนเก็บไปแล้วไง แล้วถ้าจะออกก็ใช้ดาบพังประตูไปได้แบบนี้นะ ไปจุดต่อไปกันเลย อ่าเสร็จแล้ว เราอยู่เกาะมนุษย์เนี่ยใช่ปะ แล้วก็จะมาตรงนี้ นี่ แล้วมันจะมีประตูใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่ มันประตูนี้เข้าไม่ได้ แต่เข้าประตูนี้ กดเตียน กวนตีนซะด้วย อ่า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย